สวัสดีครับ ผมเกรียงไกรนะครับ คลิปนี้เรามาชมวิธีการซ่อมรอยบุบยาวบริเวณบังโคลนหลังขวาของ Honda เอช อาร์ วี นะครับ โดยไม่ต้องโป๊ไม่ต้องทำสีนะครับ นอกจากผมรับซ่อมรอยบุบโดยที่ไม่ต้องทำสีแล้วนะครับ ผมเปิดสอนด้วยนะครับ ผู้ที่สนใจที่จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับ สอบถามรายละเอียดได้ที่ทางไลน์ด้านล่างนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ